สหรัฐอเมริกามีการเนรเทศบุคคลไปประเทศที่ 3 ทำได้ด้วยจริงหรอ กฎหมาย Immigration ว่าอย่างไร ไปฟังรายละเอียดเรื่องนี้และได้รับความรู้ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันแทมมี่ Sumontha เป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่าใบเขียวและการแปลงสัญชาติค่ะ มีข่าวกันมานะคะว่าทางประเทศสหรัฐอเมริกานั้น ได้มีการเนรเทศผู้อพยพหลาย ๆ ประเทศไปยังประเทศที่ 3 ซึ่งไม่ใช่ประเทศบ้านเกิดของตนเอง มีรายละเอียดอย่างไร และข้อกฎหมายที่แท้จริงว่าอย่างไร ไปฟังรายละเอียดเรื่องนี้ด้วยกันค่ะ
วันที่ 20 พฤษภาคมปี 2025 กลุ่มสนับสนุนสิทธิผู้อพยพได้กล่าวหารัฐบาลของประเทศสหรัฐอเมริกาของนายกทรัมป์ว่าได้ทำการเนรเทศผู้อพยพชาวเมียนมาและชาวเวียดนามรวมทั้งชาวอื่นๆจำนวน 12 คน ออกจากศูนย์กักขังในรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา และส่งตัวไปยังประเทศเซาท์ซูดานประเทศที่ 3 อย่างผิดกฎหมาย เรื่องนี้ทนายของผู้อพยพชาวเมียนมาคนหนึ่งออกมาเปิดเผยว่า ลูกความได้รับแจ้งในวันที่ 19 พฤษภาคมปี 2025 จากเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์กักขังหรือ Detention Center ที่พอร์ตอิซาเบลที่ตั้งอยู่ที่เมืองลอสเฟรสโนสที่รัฐเท็กซัสว่าจะถูกส่งตัวไปที่ประเทศซูดานใต้นะ แต่เป็นการแจ้งโดยที่ไม่มีล่าม คือแจ้งด้วยภาษาอังกฤษนะคะ และผู้อพยพชาวเมียนมาคนนี้ไม่เก่งภาษาอังกฤษ ได้รับจดหมายแจ้งก็ไม่เข้าใจและไม่ได้ลงชื่อใด ๆ วันรุ่งขึ้นวันที่ 20 ทนายมีนัดคุยกับลูกความชาวเมียนมาคนนี้ ปรากฏว่าถึงเวลานัดลูกความไม่มาตามนัดหายไปเลย ค้นหาจากระบบคุมขังที่ detention system แล้วก็ไม่พบค่ะ ต่อมาในวันเดียวกันนะคะ ตอนเช้านัดลูกความลูกความไม่มา ตอนกลางคืนตอนประมาณ2ทุ่มครึ่งคุณทนายได้รับอีเมลจากเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์กักขังว่าลูกความของคุณนั้นถูกส่งตัวไปยังประเทศซูดานแล้ว ในช่วงเช้าที่ลูกความไม่มาน่ะทนายก็จึงได้มีการยื่นคำร้องต่อผู้พิพากษาขอให้มีคำสั่งส่งตัวลูกความของตนเองกลับมารวมทั้งผู้อพยพคนอื่นที่อยู่ในกลุ่มด้วยนั้นน่ะให้ส่งกลับมายังประเทศสหรัฐอเมริกาโดยให้เหตุผลว่ารัฐบาลฝ่าฝืนคำสั่งศาลเนรเทศผู้อพยพผิดกฎหมายไปยังประเทศที่ไม่ใช่ประเทศต้นทาง โดยที่ไม่กลัวว่าพวกเขาเหล่านั้นจะถูกทรมานเป็นอันตรายต่อชีวิตถูกข่มเหงในประเทศที่เป็นประเทศที่ 3 หรือไม่ คือประเทศซูดานใต้หรือเซาท์ซูดานเนี้ยนะคะเป็นประเทศที่มีความขัดแย้งในประเทศตอนนี้มีความยากจนอย่างมาก และก็มีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นด้วย ในวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้เคยออกประกาศแนะนำไม่ให้พลเมืองชาวสหรัฐเดินทางไปประเทศซูดานใต้ด้วยซ้ำไปนี่ขึ้นแดงเลย Do not travel นะคะ เนื่องจากอาชญากรรมมีการถูกลักพาตัวมีความรุนแรงจากความขัดแย้งเกิดขึ้น และเป็นการทำร้ายร่างกายที่ใช้อาวุธด้วย วันรุ่งขึ้นผู้พิพากษาไบรอัน เมอร์ฟีแห่งรัฐแมสซาชูเซตส์จึงได้ออกคำสั่งห้ามเนรเทศผู้อพยพผิดกฎหมายไปประเทศที่ 3 เพราะผู้อพยพนั้นจะต้องได้รับการต่อสู้ในกระบวนการพิจารณาหรือมี due process เกิดขึ้นในเคสในประเทศต่างๆ ก่อนที่จะถูกส่งตัวไปในประเทศต่างๆ รัฐบาลทรัมป์นั้นจะต้องอธิบายว่าผู้อพยพที่ถูกส่งตัวไปนั้น ถูกส่งตัวไปได้แจ้งประเทศซูดานใต้หรือยัง ได้แจ้งเมื่อไหร่ แล้วก็ได้รับโอกาสในการแสดงความกังวลเรื่องการถูกทรมานหรือไม่ ผู้อพยพที่ถูกฟ้องนี้ตอนนี้อยู่ที่ไหน DSS เมื่อถูกถามคำถามมากมายจึงมีการออกมาแถลงด้วยคลิปนี้ค่ะ
Every single one of them was convicted of a heinous crime: murder, rape, child rape, rape of a mentally and physically handicapped victim. While we are fully compliant with the law and court orders, it is absolutely absurd for a district judge to try to dictate the foreign policy and national security of the United States of America.
ผู้ที่พูดคนเมื่อกี้คือนางทริชา แมคลาฟินนะคะโฆษกของ DSS คนปัจจุบันค่ะ เธอบอกว่าผู้อพยพที่ถูกส่งไปประเทศเซาท์ซูดานทุกคนเป็นอาชญากรที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดร้ายแรง เช่นฆาตกรรม ข่มขืน ข่มขืนเด็ก ข่มขืนเหยื่อที่มีความพิการทางจิต นี่คือหน้าตาของผู้ที่ถูกส่งไปค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้น เพราะว่าการเนรเทศนั้นต้องเนรเทศกลับไปประเทศบ้านเกิดของผู้อพยพสิ แต่ในกรณีนี้ทำไมเป็นการเนรเทศไปประเทศที่ 3 ล่ะ ฟังข่าวแล้วฟังดราม่าแล้วมาฟังความรู้กันค่ะ การเนรเทศผู้อพยพที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างผิดกฎหมายออกจากประเทศสหรัฐอเมริกานั้น ปกติแล้วโดยหลักนะคะ คือเนรเทศกลับไปประเทศบ้านเกิดคือ home country ประเทศที่ต้นหลัก ส่วนการเนรเทศไปประเทศที่ 3 ทำได้จริงหรือไม่ ตามกฎหมายคนเข้าเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกาที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันหรือ Immigration and Nationality Act เนี่ยนะคะ รัฐบาลสามารถที่จะส่งตัวผู้อพยพที่ไม่มีสถานะตามกฎหมายที่ถูกต้องไปยังประเทศที่ 3 ได้ ถ้าหากว่ามี 3 อย่างนี้ค่ะ 1. มีการแจ้งให้ประเทศที่ 3 ทราบ และประเทศที่ 3 นั้นยอมรับด้วยว่าจะรับคนคนนี้เข้ามาในประเทศตัวเอง เช่น ในกรณีนี้ประเทศเซาท์ซูดาน คุณจะยอมรับคนลาวคนนี้เข้าประเทศของคุณไหม และเซาท์ซูดานตอบกลับมา โอเค เรายอมรับคนคนนี้เข้ามาในประเทศของเรา 2. มีการแจ้งให้ที่ปรึกษาหรือทนายความของบุคคลนั้นได้รับทราบว่าจะมีการเนรเทศเข้าสู่ประเทศที่ 3 3. ผู้อพยพที่ผิดกฎหมายคนนั้นได้รับโอกาสในการแสดงสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงของตนเองแล้วนะคะ ว่ามีความหวาดกลัวที่จะต้องไปประเทศที่ 3 นั้นขอไม่ไปนะคะ เพราะอาจจะถูกดำเนินคดี อาจจะตกไปเป็นเหยื่อของสงคราม อาจจะเป็นเหยื่อของอาชญากรรมต่างๆ ถ้าครบ 3 ประการนี้แล้วผู้อพยพนั้นเป็นผู้อพยพที่ไม่สามารถที่จะส่งกลับไปยังประเทศต้นได้ ก็สามารถที่จะเนรเทศไปประเทศที่ 3 ได้ ข่าวเรื่องนี้มีการอัปเดตค่ะ แม้ว่าศาลแขวงแห่งรัฐแมสซาชูเซตส์ได้ออกคำสั่งห้ามเนรเทศก็ตาม แต่ในเรื่องนี้ยังฟ้องร้องกันต่อไป มีการฟ้องคดีหลักไปแล้วว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ แล้วก็จะมีการอุทธรณ์มา ในระหว่างที่อุทธรณ์ทางฝั่งรัฐบาลได้ยื่นคำร้องไปนะคะ บอกว่าในระหว่างที่รอการตัดสินคดีหลักก็ทำอย่างนี้ละกัน ให้ยังสามารถใช้คำสั่งเนรเทศไปประเทศที่ 3 ได้ก่อน และล่าสุดในวันจันทร์ที่ 23 มิถุนายนที่ศาลสูงสุดของประเทศสหรัฐอเมริกาตัดสินด้วยคำตัดสินเสียง 6-3 มีมติให้ระงับคำสั่งของศาลแขวง แปลว่า อนุญาตให้รัฐบาลยังคงเนรเทศผู้อพยพไปประเทศที่ 3 ได้ แม้ว่าประเทศที่ 3 นั้นจะเป็นประเทศที่ไม่ได้มีชื่อไว้ในคำสั่งเนรเทศเดิมที่ผู้อพยพอาจจะตกลงกันไว้ และแม้ว่าในเรื่องนี้จะยังไม่มีการตัดสินใดๆก็ตาม ก็คือจะให้ยังคงใช้คำสั่งเดิมต่อไปได้ จนกว่าจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น คำสั่งของศาลสูงครั้งนี้สั้นมากค่ะ และไม่เปิดเผยชื่อผู้พิพากษาด้วยว่าใครตัดสินในทางใด และไม่มีเหตุผลการประกอบคำวินิจฉัยใดๆทั้งสิ้น สรุปสั้นๆง่ายๆว่ายังสามารถถูกเนรเทศไปประเทศที่ 3 ได้ จนกว่าจะมีคำตัดสินในเคสหลักในคดีหลักว่าเป็นยังไงบ้าง
ชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคลิปใหม่ๆจากสำนักงานของเราค่ะ ถ้าคุณอยากติดตามข่าวสารทางด้านกฎหมายคนเข้าเมือง หรือกฎหมาย Immigration ของประเทศสหรัฐอเมริกาจากสำนักงานของเรานั้น สามารถกดติดตามได้ที่ช่องทางทาง YouTube Facebook TikTok Instagram และ X ค่ะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ